สวัสดีบรรยากาศสบายๆวันนี้นะครับ วันนี้หมอเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่อยากจะเอามาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการประหยัดตังค์เนาะเพราะว่าเราก็รู้กันว่าในยุคเศรษฐกิจช่วงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างฝืดเคืองเนาะแล้วก็เงินเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับดังนั้นการใช้จ่ายแต่ละครั้งเนี่ยคิดก่อนใช้นะครับหรือว่าพยายามกระชับเข็มขัดนะครับรัดเข็มขัดให้ได้มากขึ้นแล้วก็ประหยัดให้ได้มากที่สุดแต่การประหยัดนั้นนะมันก็ต้องตั้งอยู่บนหลักพื้นฐานของการใช้ชีวิตที่มันถูกสุขอนามัยแล้วก็รวมถึง ให้มันถูกต้องตามครรลองนะครับที่ไม่ใช่ว่าจะ ทรมานตัวเองมากเกินไปนะเรื่องแรกก่อนเลยเนาะเรื่องกินนะเรื่องกิน ปกติทุกวันนี้หมอก็ทำกับข้าวกินเองที่บ้านนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือ จะไป เพิ่มว่าที่บ้านอยู่ตรงข้ามกับโลตัสพอดีก็จะเข้าโลตัสแล้วก็ไปดูอาหารป้ายเหลืองตอนเย็น <laughs> เราพยายามเลือกอาหารที่มีโปรตีนเยอะๆนะครับแล้วก็อาหารกลุ่มที่มีมันน้อย มีโปรตีนเยอะนะครับแล้วก็เลือกพยายามเขี่ยแป้งออกในเวลากินนะฮะ ตอนนี้ก็ถามว่าอายุก็เริ่มเยอะขึ้นการเผาผลาญพลังงานต่างมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนตอนเราเป็นหนุ่มๆนะ ตัวอาหารป้ายเหลืองเนี่ยถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะครับแต่ว่าหมอแนะนำว่าถ้าอาหารป้ายเหลืองส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยร้อนใช่ไหมครับก็เอามาเวฟสักหน่อยนึงก็ได้นะครับแต่การเวฟต้องอย่าไปเวฟในกล่องอาหารของเขานะครับคือเราควรกลับเอามาเทในวัสดุที่มันสามารถเวฟได้อีกทีนึงเพื่อให้อาหารมันยังรู้สึกว่า อุ่นแล้วก็ยังสุกสะอาดดีนะครับ ต่อไปเรื่องอาหารไปอีกเรื่องนึงก็คือว่าเวลาที่ไปหาซื้อพวกขนมปังหรือว่า ซื้อพวกนมนะครับนมเวย์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาอาจจะหมดอายุโทษทีครับที่อาจจะใกล้หมดอายุนะครับเขาก็จะขึ้นเป็นป้ายเหลืองราคาจะลดลงค่อนข้างเยอะงั้นก็จะไปหาอาหารกลุ่มนี้นะครับมาเก็บสต็อกเอาไว้ ในตู้เย็นเป็นช่องฟรีซไว้นะครับอย่างเช่นสมมุตินะครับขนมปังเนี่ยที่เคยไปเห็นเนี่ยจากราคา34 บาทอย่างเงี้ยนะครับต่อแถวนะต่อตั้งนะครับก็อาจจะเหลือประมาณสัก19 บาทหรือ13 บาทก็มีนะครับเคยเห็นซึ่งหมดอายุเนี่ยอาจจะเป็นหมดอายุพรุ่งนี้หรือมะรืนนี่เขาจะเริ่มมาเลหลังละนะครับเรียกว่าเลหลังขาย หมอก็จะเอามาแช่ฟรีซไว้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันแช่ฟรีซไว้เนี่ยมันจะเก็บได้ประมาณสักประมาณ1สัปดาห์ได้อยู่นะครับแล้วก็ตอนที่จะเอามากินแล้วก็ค่อยเอามาเวฟกินอีกทีนึงอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตัวนมนะครับอย่างนมเวย์ที่หมอซื้อเนี่ย ราคาจะลดลงประมาณเกือบครึ่งเลยนะครับเกือบ 50% ก็ซื้อมาเก็บไว้ถามว่าเก็บยังไงก็ฟรีซได้นะครับ ก็เลือกที่จะฟรีซเอานะครับแล้วก็พอจะต้องการมากินก็มาอุ่นอย่างนี้ ได้เหมือนกันแต่ว่าการอุ่นเนี่ยก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเราฟรีซนะครับเราก็ต้องไปฟรีซในภาชนะที่เราเตรียมไว้สำหรับ เตรียมจะอุ่นได้เลยแต่สมมติเรามีภาชนะที่เป็นสำหรับเวฟโดยเฉพาะใช่ไหมครับอาจจะซื้อภาชนะที่ประมาณสัก500 ml อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะเทนม ที่เขาเลหลังครับเอามาไว้เทไว้ใน ภาชนะนี้นะครับแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซพอต้องการจะมากินแล้วก็มาอุ่นนะครับอาจจะอุ่นเวฟหรืออาจจะเอามาอุ่นในหม้อนึ่งก็ได้นะ มีอันอื่นอีกไหม กินใช่ไหมกินรักษา กินยารักษาโรคถ้ายารักษาโรคเนี่ยทุกวันนี้จริงๆทุกคนทั้งประเทศไทยนะครับก็เข้าถึงระบบสาธารณสุขพื้นฐานอยู่แล้วเช่น ป่วยเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็เข้า PCU ใช่ไหมครับรพสต.แต่ว่าทุกวันนี้เห็นว่ามีโครงการใหม่ที่เขาออกมาก็คือ สามารถที่จะไปเบิกยากับทางเภสัชกรหรือว่าร้านยานะครับตามแถวๆบ้านได้ซึ่งจะเป็นโครงการน่าจะเป็นโครงการร้านยาอบอุ่นหรือสักอย่างนะครับซึ่งอันนี้หมอไม่แน่ใจสามารถเอาประชาชนเนี่ยไปยื่นขอยาในกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่ม17โรคพื้นฐานนะครับมีไข้เจ็บคอปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยสามารถขอเบิกยาพื้นฐานได้ซึ่งตรงนี้ควรนะครับเพราะว่ามันเป็นยาฟรี เป็นยาฟรีแล้วมีเภสัชกรเป็นคนช่วยจ่ายให้ด้วยนะฮะ ถามว่าเอ้ยหมอเปิดคลินิกรักษาโรคทั่วไปแล้วไม่กระทบเหรอจริงๆมันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับคือการที่ทางรัฐมีโครงการแบบนี้มาเนี่ยถือว่าดีมากเพราะว่าอย่างน้อยๆลด เขาเรียกว่าความเสี่ยงต่อคนไข้ที่เขาจะมีโรคหนักๆครับอย่างเขามีเภสัชช่วยคัดกรองให้ก่อนแล้วว่าถ้าเกิดโรคนี้ควรต้องไปเจอมือหมอเนี่ยเขาก็จะส่งมาที่คลินิกหรือว่าส่งไปที่โรงพยาบาลแบบนี้เป็นต้นนะครับแบบนี้ก็ดีนะครับซึ่งหมอโอเคมากเลยดีมากมีคนช่วยคัดกรองให้ก่อนเลยเดี๋ยวเรื่องกินอีกเรื่องนึงเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะครับเรื่องกินเนี่ยถ้าสมมติว่านะครับเราทำอาหารกินเองนะครับ มันจะมีแบบนึงก็คือปกติที่บ้านหมอเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอยู่กันหลายคนนะครับอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ เราก็จะซื้อหมูหรือซื้อไก่ครับตาม เขาเรียกว่าเป็นรถขายนะครับหรือว่าเป็นจากโรงงานโดยตรงหรืออะไรแบบนี้นะครับเราก็จะไปดีลไว้ว่าขอซื้อปริมาณเยอะๆครั้งเดียว เช่นซื้อเนื้อหมูขอเหมาทีเดียว30กิโลอย่างเงี้ยนะครับก็คือซื้อครั้งเดียวจะได้ราคาถูกลงแล้วก็จะเก็บได้เป็นเดือนเลยนะครับเอาไปเข้าช่องฟรีซแล้วก็เก็บไว้เป็นเดือนคราวนี้ก็จะมีข้อจำกัดใช่ไหมครับเพราะบางท่านอาจจะไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่มากแล้วเงินอาจจะไม่ได้มีสำรองในการที่จะมาเตรียมซื้ออะไรแบบนี้เยอะนะครับหมอก็แนะนำว่าลองไปซื้อลองคุยกับทางเขาเรียกว่าทางเขียงครับทางเขียงที่เรารู้จักแล้วก็ลองคุยกับเขาลองดีลราคาดูว่าถ้าขอซื้อประมาณเท่านี้ต่อเดือนน่ะ แล้วก็ขอซื้อประมาณสมมุตินะครับอาจจะซื้อประมาณสักเหมา10กิโลอย่างเงี้ยครับเดือนนึงจะมาขอซื้อ10กิโลสักครั้งนึงแล้วก็เขาจะให้เราได้เท่าไหร่อย่างนี้นะครับแล้วก็ตู้เย็นต้องมีนะครับตู้เย็นสำหรับฟรีซต้องมีนะไม่ใช่ว่าซื้อ10กิโลแล้วก็จะไว้ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใส่ตู้เย็นธรรมดามันก็จะเน่านะต้องใส่ไว้ในช่องฟรีซนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะถ้ายังไงลองทำดูได้นะครับแต่บางท่านอันนี้ต้องขออภัยนะครับนี่ไม่ได้ว่าดูถูกท่านที่ไม่ได้มีเงินเลยนะครับหมายถึงถ้าเกิดบางท่านอาจจะมีข้อจำกัดนะในเรื่องแม้กระทั่งตู้เย็นจริงๆคืออาจจะแบบ ขออนุญาตนะครับขอโทษทีครับอาจจะยากจนมากจริงๆนะครับไม่มีแม้กระทั่งตู้เย็นเลย ต้องลองหาวิธีนะครับอย่างป้ายเหลืองช่วงเย็นอย่างนี้นะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีร้านที่เขาขายตามหน้าเซเว่นอย่างเช่นพวก จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายข้าวกล่อง25 บาทอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูนะครับลองปรับตัวเองดูนะครับเพราะว่าหมอเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งในการบริหารจัดการอยู่แล้วนะครับเขาพยายามดูว่าไหนที่พอจะประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ โอเคเรื่องกินผ่านไปนะครับเรื่องยาผ่านไปนะครับ โอ้คำถามต่อไปถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นหนักๆทำยังไงครับก็มี2ทางเลือกใช่ไหมก็ใช้สิทธิขั้นพื้นฐานของเราไปนะครับตามโรงพยาบาลหรือว่าตามคลินิกที่เขาดีลกับประกันสังคมหรือว่าเป็นคลินิกชุมชนอบอุ่นอย่างนี้นะครับแบบนี้เนาะคลินิกเวชกรรมอบอุ่นก็ลองไปดูนะครับมันจะมี เครือข่ายแบบนี้อยู่ บางท่านเนี่ยชอบไปฟิตเนสใช่ไหมไปฟิตเนส ถ้าสมมุติว่าพอจะเปลี่ยนเป็นฟิตเนสราคาถูกลงได้ไหมอย่างนี้นะครับถ้าเราบางท่านเขาไม่ได้มี home gym หรือว่าไม่ได้มีฟิตเนสที่บ้านก็ลองเปลี่ยนเป็นฟิตเนสที่ราคาถูกลงเป็น open air ก็ เคยเห็นใช่ไหมครับท่านที่มีที่เคยออกกำลังกายประจำใช่ไหมครับอาจจะเคยไปฟิตเนสตามโรงแรมหรือว่าฟิตเนสที่เป็นแฟรนไชส์ที่เขามี chain นะครับหรือเป็นฟิตเนสที่เขามีห้องแอร์บางฟิตเนสเนี่ยอาจจะราคาแพงมากแล้วซึ่งเราก็ต้องการจะประหยัดตังค์นะก็ต้องหาฟิตเนสใหม่ที่มันดีขึ้นนะครับ โทษทีครับที่มันดีอยู่แต่ว่ามาตรฐานก็คือต้องให้ได้ตามที่เราพอจะรับได้แล้วก็ราคาถูกลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเรื่อง กินอยู่ออกกำลังกายเนาะต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับที่อยู่อาศัยเนี่ยบางท่านอาจจะยังเป็นการเช่าอยู่ใช่ไหมครับยังเช่าอยู่อาศัยอยู่นะ <coughs> อันนี้ก็อาจจะต้องคุยตรงๆนะครับว่าลองไปคุยกับทาง ผู้ให้เช่านะครับ หมอเชื่อว่าผู้ให้เช่าเนี่ยใจดีนะครับไม่ได้คือถ้าเกิดคุยตรงๆอ่ะมันก็จะพอคุยได้นะครับแล้วอย่างหนึ่งคือทางฝ่ายผู้ให้เช่าเนี่ยเขาก็ยิ่งอยากจะได้ผู้เช่าเอาไว้นะครับเขานอกจากว่าเขาไม่ได้ง้อจริงๆอย่างนี้นะครับหมอเห็นคลิปของเจเล้งนะครับที่เขาคือเจเล้งแกรวยมากเนาะแล้วก็เจเล้งเนี่ยเขามีหอพักใช่ไหมครับเยอะมากเลยใช่ไหมฮะ ลักษณะของเจเล้งนี่คือเขาทำเหมือนกับให้ราคาถูกปล่อยเช่าให้ราคาถูกให้กับนักศึกษา อันเนี้ย ถามว่าเขาก็เป็นคนรวยที่เขาช่วยประชาชนนะเนาะอันนี้ก็ถือว่านับถืออยู่นะครับระดับหนึ่ง ซึ่งเห็นไหมผู้ให้เช่าหลายท่านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าจะหวงที่หรือว่าอะไรมากนะครับแต่ว่าขอให้เราจ่ายตรงนะขอให้จ่ายค่าเช่าให้ตรงนะครับแล้วก็เป็นผู้เช่าที่ดีนะครับดูแลทรัพย์สินช่วยผู้ให้เช่าด้วยนะครับก็ถือซะว่าเป็นบ้านของตัวเองหลังนึงก็ดูแลช่วยกันไปถ้าเป็นผู้เช่าที่ดีเนี่ยหมอเชื่อว่ายังไงนะครับทางฝั่งผู้ให้เช่าเนี่ยเขาก็ต้องอยากจะเก็บเราไว้นะครับเก็บให้เราเช่าอยู่ต่อนะฮะการที่จะไปขอต่อรองเรื่องค่าเช่าลงไปเนี่ย เขาให้แน่นอนนะครับอาจจะลดมากลดน้อยอันนี้ก็อีกเรื่องนึงสังเกตนะครับถ้าสมมติว่าเราขอลดราคาลงมาสมมติค่าเช่าเดือนหนึ่ง 3,500 ใช่ไหมขอลดลงเหลือแค่สัก 3,000 อย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ให้ครับเขาอาจจะให้สัก 3,200 เงี้ยก็ประหยัดไปได้เดือนละ300ละ300เอาไปทำอะไรตั้งเยอะแยะใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมคือมันต้องต่อรองครับต้องรู้จักการเจรจานะลองไปเจรจาลองดูนะครับถ้าต่อรองได้ก็โอเค แล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆลองพิจารณาดูนะครับว่าอยู่ที่ใหม่ได้ไหมนะครับถ้าเกิดการอยู่ที่ใหม่มันประหยัดกว่าก็ย้ายอยู่ที่ใหม่นะครับ ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มนี่คงไม่ต้อง อธิบายเยอะใช่ไหมครับเพราะเครื่องนุ่งห่มทุกวันนี้ หาซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ ถามว่าจำเป็นไหมก็หมอคิดว่าก็จำเป็นอยู่นะครับคือคนเราก็ต้องได้ใส่เสื้อผ้าอยู่นอกจากเสื้อผ้าจะขาดจริงๆแบบมันเละมากจริงก็ต้องซื้อเสื้อใหม่เสื้อผ้าใหม่แต่ถ้าเกิดเสื้อผ้าเก่ายังพอใส่ได้อยู่ก็ใส่ไปก่อนนะครับ โอเคคิดว่าน่าจะเท่านี้เนาะแล้วก็ อุปกรณ์ที่32ใช่ไหมครับอุปกรณ์ที่33ของร่างกายเราก็คืออะไรครับมือถือนี่ก็จำเป็นเนาะ โปรโมชั่นอีกอันนึง ถ้าโปรโมชั่นเนี่ยสามารถลดลงได้ได้ไหมต้องลองไปโทรศัพท์คุยกับ call center เขาลองดูว่าเราขอลดโปรโมชั่นลงมา ลดการใช้เน็ตลงมาได้ไหมนะครับลองหาเน็ตฟรีที่พักอาศัยของเราอย่างนี้นะครับหรือที่ที่เราเรียนที่ที่เราทำงานอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบเขามีเน็ตฟรีก็ใช้แบบนั้นไปก่อนก็ได้แล้วก็อีกอันนึงครับตอนนี้ของหมอใช้แบบนี้ครับเทคนิคนี้ ก็คือยกเลิกสัญญาณเช่าที่เป็นผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยหมอขอยกเลิกไปตอนนี้แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้ซิมเทพนะครับ เคยได้ยินซิมเทพนะพวกซิมที่เขาแบบอยู่เป็นรายปีอ่ะเป็นซิมเน็ตรายปีนะครับหมอก็ซื้อซิมแบบนี้มาแล้วก็ซื้อเราเตอร์มาเครื่องนึงนะครับก็เอาซิมกับเราเตอร์มาต่อใส่กันแล้วก็กระจายสัญญาณก็ใช้วิธีนี้นะครับก็จะได้ประหยัดมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดสมมตินะครับเราเช่าสัญญาณนะครับเช่าสัญญาณผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ย จะคิดเดือนหนึ่งอยู่ที่600บาท600คูณไป12เดือนเป็นเท่าไหร่ครับ62 72คือ 7,200 ปีหนึ่งคือจ่าย 7,200 นะครับ สัญญาณก็คือดีอันนี้ก็ยอมรับว่าสัญญาณเขาดีจริงนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนใหม่เราเป็นอย่างที่บอกเมื่อกี้คือใช้ซิมเทพนะครับเอาซิมเทพมาแล้วก็ใส่เราเตอร์ เน็ตเนี่ยประมาณ 3,500 นะครับแปลว่าจะประหยัดตังค์ได้ปีหนึ่งตกประมาณ 3,000 กว่าบาทเลย อันนี้ก็เป็นอินเทอร์เน็ตเนาะส่วนมือถือถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เคยคือถ้าสมมติคือมือถือมันไม่ได้เจ๊งจริงๆคือมันไม่ได้แบบเน่าจริงๆนะครับ ปกติหมอก็จะไม่เปลี่ยนมือถือเลยนะครับเราก็จะไม่ซื้อใหม่นอกจากมีความจำเป็นจริงๆเลยนะครับเช่นการทำงานในองค์กรหรือว่าการทำงานในบริษัทเนี่ยของที่หมอทำงานอยู่ที่เปิดอยู่เนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้ใช้ถ้ามันไม่จำเป็นต้องซื้อ iPad ใหม่หมอก็จะไม่ซื้อนะครับเพราะถ้าเกิดอันเดิมยังพอใช้ได้อยู่ก็ใช้อันเดิมไปก่อนนะครับแล้วก็ การทำงานบางอย่างถ้าเกิดต้องได้เช่าพื้นที่ iCloud เพิ่มเนี่ยก็ต้องพิจารณาดีๆว่าต้องควรเช่าเพิ่มไหมถ้าเกิดบางอย่างสามารถลบข้อมูลเก่าทิ้งได้ก็ลบออกอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดีคิดว่า เทคนิคในการที่บอกต่อนะครับว่าเรามีเรียกว่าแชร์นะครับแชร์สิ่งที่เราทำอยู่เผื่อจะช่วยเพื่อนๆทุกคนได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนๆที่ติดตามหมออยู่เนี่ยได้ประหยัดตังค์มากขึ้นหมอก็ยินดีนะครับแต่ถ้าเกิดมีอะไรคิดออกอีกก็จะมาแชร์เพิ่มไว้นะครับที่ใต้เมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับถ้าไหนอยากรู้ว่าหมอใช้เทคนิคไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมหรือสอบถามเพิ่มเติมก็ลองทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe นะ ติดตามหมอได้หลายช่องทางครับ มี Facebook นะครับ Instagram TikTok แล้วก็ ในช่องทาง YouTube นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ